ซีดีธรรมบรรยายชุด ตามพระใหม่ไปเรียนธรรม โดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม บรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตอนที่สาม เรื่อง พอบวชเสร็จเป็นพระใหม่ อะไรทำได้ ทำไม่ได้ ต้องรู้ทันที
บัดนี้ การอุปสมบท ก็สำเร็จ เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าสังฆกรรม ของที่ประชุม ได้ จบลงบัดนี้ก็ได้เป็นพระภิกษุ มีพุทธบัญญัติว่าเมื่อ อุปสมบทเสร็จ ให้อุปัชฌาย์ รีบบอกอนุศาสน์ ทันที ก่อนที่จะออกจากโรงอุโบสถ อนุศาสน์ก็คือคำสอนเบื้องต้น ให้รู้ว่าพระจะเป็นอยู่อย่างไร จะดำเนินชีวิตในแง่ของปัจจัยสี่อย่างไร แล้วก็มีอะไรที่ทำไม่ได้ที่ทำแล้วจะขาดจากความเป็นพระภิกษุต้องรู้ไว้ก่อน อย่างอื่นนั้นไปเรียนทีหลังได้แต่ว่าสิ่งนี้ต้องให้รู้ไว้เพราะว่า ถ้าไปผิดพลาดเขาก็จะไม่รู้ตัวก็หมดความเป็นพระภิกษุ และต่อจากนั้นก็จะบอกไตรสิกขาเพราะฉะนั้น ที่จะบอกต่อไปนี้จะบอกสามตอน ตอนที่หนึ่งเรียกว่านิสัยสี่ เมื่อกี้ได้ยินคำว่านิสัยมาขอนิสัยทีแล้ว ตอนนี้ นิสัยอีกแล้ว เมื่อกี้นี้เป็นนิสัยอยู่ที่บุคคลคือไปอาศัย พระอุปัชฌาย์ เพื่อให้ท่านช่วยในเรื่องการศึกษาเป็นเครื่องเกื้อหนุนบุคคลมาเกื้อหนุนการศึกษาของท่าน ทีนี้เป็นนิสัยที่เป็นวัตถุ ก็คือปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่นี้สำหรับพระภิกษุ มีชื่อเรียกพิเศษว่านิสัย ก็เป็นนิสัยที่อยู่กับ พวกสิ่งของวัตถุที่เราต้อง บริโภค ก็หมายความว่าชีวิตพระเนี่ย เราอาศัยบุคคลคือประชาจารย์แล้วก็อาศัยวัตถุปัจจัยสี่ เพื่อเป็นเครื่องเกื้อหนุนเราในการที่จะศึกษา สิ่งเหล่านี้ให้มองว่าเป็นเครื่องอาศัยเกื้อหนุนเท่านั้น เราจะได้รู้ว่าอ๋อนี่พุทธศาสนาเนี่ยมองวัตถุว่าเป็นเครื่องเกื้อหนุนไม่ได้เป็นจุดหมาย เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อจะได้มีกินบริโภคหาความสุขจากวัตถุ แต่เรามีวัตถุเพื่อมันมาเกื้อหนุนเราให้เราสามารถทำความดีได้ฝึกตนเองเจริญงอกงามขึ้นให้ชีวิตดีขึ้นในด้านต่างๆที่ว่าไตรสิกขานั้น อันนี้เป็นเป็นคติให้รู้ว่าอ๋อมันเป็นที่อาศัยนะเราก็ให้มีจำเป็นแต่ว่าพอสมควรพออยู่ได้ นี่นิสัยสี่ของพระภิกษุ ก็คือหนึ่งอาหารก็อาหารบิณฑบาต สอง จีวร ผ้านุ่งห่มก็ใช้ ผ้าบังสุกุลนี้เป็นพื้นฐานก่อนถ้าไม่มีใครถวายเขาไม่ได้เลื่อมใส อย่างพระพุทธเจ้ากับพระสาวกยุคแรกนี่ลำบากมาก คือท่านไม่ถือว่าลำบากแต่มองในสายตาคนทั่วไปลำบากเพราะคนเขายังไม่รู้จัก ท่านต้องใช้ผ้าบังสุกุลไม่มีใครให้ท่านไม่มีสิทธิ์ขอ ท่านก็ต้องไปเที่ยวเก็บผ้าที่เขาทิ้งตามกองขยะ ตามป่าช้า เก็บมาให้พอแล้วมาต้ม ต้มแล้วก็ตัดเย็บย้อมมาทำจีวรใช้ นี่เมื่อมีประชาชนเลื่อมใสพระพุทธเจ้าก็อนุญาตให้รับของถวายได้ นั่นพื้นฐานก็ใช้ ของบังสุกุลที่ว่าคลุกฝุ่นของทิ้ง แล้วก็ต่อไปก็เสนาสนะ ก็ไม่มีใครถวายก็พระก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน ดังนั้นก็พระก็ต้องอยู่ตามโคนไม้เพราะนั้นที่อยู่พื้นพื้นฐานของพระก็รุกขมูลคือโคนไม้ และเมื่อประชาชนเขาเลื่อมใสเขาสร้างถวายพระพุทธเจ้าก็อนุญาต คือไม่ให้ขอเขาละ อันนี้ก็ชื่อภิกษุว่าขอแต่ว่าที่จริงท่านไม่ให้ขอหรอกนะ แต่ว่าเขาศรัทธาแล้วเขาให้ แล้วก็ต่อไปก็ยา ยาก็ไม่มีใครถวายต้องอาศัยยาดองด้วยน้ำมูตรเน่าเป็นพื้นฐาน แล้วต่อมาก็อนุญาตที่เขาถวายพวกเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำมึงน้ำอ้อยตลอดจนกระทั่งยาต่างๆอันนี้ก็เป็นนิสัยสี่ให้พระอาศัยวัตถุเป็นเครื่องเกื้อหนุนให้เราได้เจริญในไตรสิกขาเท่านั้น ต่อไปก็หมวดที่สองก็ เรียกว่าอกรณียกิจสี่สิ่งที่ทำไม่ได้ขาดจากความเป็นพระภิกษุ คือหนึ่งเสพเมถุน สอง ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ลักขโมย ห้ามาสกขึ้นไปก็ถือว่าบาทหนึ่ง แล้วก็สามก็ฆ่ามนุษย์แม้แต่ทำแท้ง แล้วก็สี่ก็ อวดอุตริมนุสธรรมคือคุณวิเศษที่ไม่มีในตัวเอง ใช่ว่าไม่ได้สมาธิก็อวดว่าได้สมาธิ ไม่ได้ฌานอวดว่าได้ฌานไม่ได้เป็นพระอริยะ ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็อวดว่าเป็นอย่างนี้ถือว่าขาดจากความเป็นพระภิกษุสี่อย่างนี้ห้าม อ่าทีนี้ต่อจากนั้นก็เป็นไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาที่อธิบายไปแล้ว พอทำความเข้าใจอย่างนี้ต่อไปนี้จะว่าเป็นภาษาบาลี ว่าตามธรรมเนียมแต่โดยความเข้าใจกันแล้ว จะว่าเป็นสามตอน อนุญญาสิโคภควาอุปสัมปาเทตวาจัตตารโรนิสเยจัตตาริจะ อกริณียานิอาจิกิตุง ปิณฑิยาโลปโภชนังนิสายปัปพัชชา ตัทโวยาวชีวังอุสาโหกรณีโย อติเรกลาโภ สังฆภัตตังอุเทสภัตตังนิมันตนังสลากภัตตังปะคิกังอุโปสถิกังปาติปธิกัง ปังสุกูลจีวรังนิสายปัปพัชชาตัทโวยาวชีวังอุสาโหกรณีโย อติเรกลาโภโคมังกัปปาสิกังโกไสยังกัมพลังสานังพังคัง รุกขมูลเสนาสนังนิสายปัปพัชชาตัทโวยาวชีวังอุสาโหกรณีโย อติเรกลาโภวิหารโรอัตโยโคปาสาโทหัมมิยังคุหา ปูติมุตตะเพสัจชังนิสายปัปพัชชาตัทโวยาวชีวังอุสาโหกรณีโย อติเรกลาโภสัปปินวะนีตังเตลังมัทุภานิตังจบหมวดที่หนึ่ง นี้ต่อไปหมวดที่สองอกรณียกิจสี่ อุปสัมปันเนนะภิกขุนาเมถุโนธัมโมนะปฏิเสวิตโพอันตมโสติรัชชานคตายปิ โยภิกขุเมถุนังธัมมังปฏิเสวติอัสสมโนโหติอสักยปุตติโย ไสยธาปินามปุริโสสีสัจชินโนอภัพโพเตนะสรีลพันธเนนะชีวิตุง เอวเมวะภิกขุเมถุนังธัมมังปฏิเสวิตวาสมโนโหติอสักยปุตติโย ตังโวยาวชีวังอกรณียัง อุปสัมปันเนนะภิกขุนา อทินนังไสยสังฆาตังนาทาตัพพังอันตมโสตินะสลากังอุปาทายะ โยภิกขุปาทังวาปาทารหังวาติเรกปาทังวาทินังทยสังฆาตังอาทิยติ อัสมโนโหติอัสสกยปุตติโย ไสยธาปินามะบันดุปลาโสพันธนาปมุตโตอภัพโพหริตัตตายะ เอวเมวภิกขุปาทังวาปาทารหังวาติเรกปาทังวาทินังทยสังฆาตังอาทิยิตวาสมโนโหติอสักยปุตติโย ตังโวยาวชีวังอกรณียัง อุปสัมปันเนนะภิกขุนาสันจิตจปาโนชีวิตานโวโรเปตโพอันตมโสกุณฑกิปิลิกังอุปาทายะ โยภิกขุ สันจิตจามนุสวิกหังชีวิตาโวโรเปติอันตมโสคัพปาตนังอุปาทายะอัสมโนโหติอัสสกยปุตติโย สยธาปินามะปุถุศิลาทวิธาพินนาปฏิสันติกาโหติ เอวเมวะภิกขุสันจิตจ สันจิตจามนุสวิกหังชีวิตาโวโรเปตวาอัสมโนโหติอัสสกยปุตติโย ตังโวยาวชีวังอกรณียัง อุปสัมปันเนนะภิกขุนาอุตริมนุสธัมโมนาอุลปิตโพอันตมโสสุญญาคาเร อภิรมามีติ โยภิกขุปาปิโชอิชาปกโตสันตังอภูตังอุตริมนุสธัมมังอุลปติ ชานังวาวิโมขังวาสมาธิงวาสมาปัตติงวามัคคังวาพลังวา อัสมโนโหติอัสสกยปุตติโย สยธาปินามตาโลมัตถกัจชินโนภัพโพปุณวิรุลิยา เอวเมวะภิกขุปาปิโชอิชาปกโตสันตังอภูตังอุตริมนุสธัมมังอุลปิตวา อัสมโนโหติอัสสกยปุตติโย ตังโวยาวชีวังอกรณียัง จบหมวดที่สอง นี้ต่อไปหมวดที่สามนี่ไตรสิกขา อเนกปริยาเยนะโคปนะเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะ สีลังสัมมทัคคาตังสมาธิสัมมทัคคาโตปัญญาสัมมทัคคาตา ยาวเทวตัสสะมัทนิมัทนัสสะปิปาสวินยัสสะอารยสมุขาตัสสะวัตตุปัจเชทัสสะ ตัณหขยัสสะวิราคัสสะนิโรธัสสะนิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะ ตัตถะสีลปริภาวิโตสมาธิมหพโลโหติมหานิสังโส สมาธิปริภาวิตาปัญญามหพลาโหติมหานิสังสา ปัญญาปริภาวิตังจิตตังสัมมเทวอาสเวหิวิมุตจติ สยทีทังกามาสวาภวาสวาอวิชชาสวา ตัสมาติหเตอิมัสมิงตถาคตัปปเวทิเตธัมมวินเย สักกัจจังอธิศีลสิกขาสิกขิตพา อธิจิตติอธิจิตตสิกขาสิกขิตพา อธิปัญญาสิกขาสิกขิตพา ตัทธะอัปมาเทนะสัมปาเทตพัง เอาละคุกเข่ากราบ เอาละจบแล้วนะก็ตั้งใจ นี่ก็ อ๋ออย่างที่บอกแล้วว่า บวชแล้วก็ตั้งใจให้เวลา ที่มาบวชเนี่ยแม้น้อยให้ได้ประโยชน์มากที่สุดถ้าเรียกว่าให้ได้กำไร แล้วก็ให้ โยมพ่อแม่พลอยได้บุญมากที่สุดนะตั้งใจทำให้ดีที่สุดโยมผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายท่านได้บุญกับเราด้วย ก็เลยจะเป็นกำลังใจแต่ตัวทุกท่านเองได้ปฏิบัติให้ดีที่สุด